อย่างเงี้ย มาเลยค่ะ เอฟ มาเลยค่ะ ตอนนี้อ่าสามนาทีสุดท้ายสำหรับตอนนี้นะ โอ้ยอย่างนี้ด้วย สวัสดีค่ะกิจเพจภาษีเลอค่าค่ะสำหรับวันนี้นะคะเอาใจลูกเพจค่ะที่เป็นแม่ค้าออนไลน์ค่ะแม่ค้าออนไลน์นะคะเสียภาษีอะไรกันบ้างเพราะว่าหลายคนถามแล้วก็สงสัยมากๆเลยว่าตอนนี้เนี่ยขายของออนไลน์อยู่ต้องเสียภาษีอะไรบ้างสรุปว่าคืออะไรยังไงวันนี้ค่ะมีคำตอบอย่างแรกเลยนะคะตอบตัวเองให้ได้ก่อนว่าเราขายของออนไลน์เนี่ยอยู่ในรูปแบบอะไรรูปแบบบุคคลธรรมดาหรือบริษัทซึ่งตอนนี้ส่วนใหญ่อยู่ในรูปแบบบุคคลธรรมดาอยู่เรามาดูค่ะว่าแม่ค้าออนไลน์ที่เป็นบุคคลธรรมดาเนี่ยเขาเสียภาษีอะไรบ้างภาษีอย่างแรกที่ต้องทำความรู้จักและต้องยื่นนะคะนั่นก็คือภาษีกลางปีที่เขาเรียกว่าภงดเก้าสิบสี่ค่ะภงดเก้าสิบสี่คืออะไรคือการรวมรายได้ของเรานะคะตั้งแต่ต้นปีหนึ่งมกราคมจนถึงสามสิบมิถุนายนนะคะว่ามีรายได้อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ก็ยื่นแบบออนไลน์ที่เป็นภงดเก้าสิบสี่เข้าไปค่ะอันนี้คือจบกลางปีแล้วใช่ไหมคะภาษีอันที่สองที่ต้องรู้จักนั่นก็คือภาษีปลายปีแต่ว่าต้องยื่นตอนต้นปีของปีถัดไปนะคะในช่วงช่วงต้นปีเขาก็จะกำหนดไว้ว่าเออส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่หนึ่งมกราคมจนถึงสามสิบเอ็ดมีนาถ้าโดนโควิดก็อาจจะโดนเลื่อนเลื่อนเลื่อนออกไปอย่างเช่นปีนี้นะคะภาษีปลายปีคือการรวมเอาภาษีตั้งแต่ต้นปีนะคะตั้งแต่หนึ่งมกราคมจนถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมค่ะแล้วก็มายื่นในภงดเก้าสิบนะคะก็ยื่นออนไลน์ได้ง่ายๆไม่ยากค่ะภาษีตัวสุดท้ายทุกคนชอบถามค่ะว่าเฮ้ยฉันอยู่ในรูปแบบบุคคลธรรมดาฉันต้องยื่นด้วยเหรอใช่ค่ะนั่นก็คือภาษีมูลค่าเพิ่มการจดแวตนั่นเองหลังจากที่ทุกคนจดแวตนะคะคืออะไรต้องนำส่ง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ให้กับกรมสรรพากรในเดือนถัดไปค่ะส่วนรายละเอียดต่างๆใครอยากรู้มากกว่านั้นเดี๋ยวจะบอกให้ในคลิปถัดไปค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือภาษีสามอย่างที่แม่ค้าออนไลน์และอยู่ในรูปแบบบุคคลธรรมดาควรจะทำความรู้จักและศึกษาไว้ภงดเก้าสิบสี่กลางปีภงดเก้าสิบปลายปีแล้วก็ภพสามสิบหรือที่เรียกว่า แวต หรือภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะยื่นทุกๆเดือนนะคะดังนั้นสามตัวนี้นะคะอย่าลืมค่ะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับแม่ค้าทุกๆคนนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ อย่าลืม F นะคะอย่าลืม F นะคะ